ผมผมอยากรู้ว่ามันไม่จุกเหรอ
ขยับอย่างนี้ใช่ไหม
เมื่อกี้นะพอเข้าท่อนฮุกอะผมเริ่มแล้วนะ
เริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหม
มันจะจุกหน่อยๆ
มันจะจุกก็ต้องขมิบตูดไว้ ขมิบไว้
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยว
ยังครับยังยัง
ได้ไหมได้เลยเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ร้องเพลงอย่าพึ่ง
เอาตัวนี้กลับบ้าน
เดี๋ยวสิเดี๋ยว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 ให้คล้องเดี๋ยวให้คล้องกลับไปก่อนกลับไปก่อน เป็นไงครับดูจากบุคลิกภายนอก
พวกห่อหมกมาด้วยชอบ
เธอผักอะไรอ่ะใส่ผักอะไรห่อหมกอันนี้
ปลาอะไรปลาอะไร
ทำไมมันถึงได้ยิ่งใหญ่
อันนี้ไม่ใช่ห่อหมกครับ
ขนาดนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ห่อหมกมันคืออะไร
หมูยอเมืองอุบลหมูยอเมืองอุบล
เป็นแบบผสมหนังหมูหรือไม่ผสม
รุ่นนี้ไม่มีเค็มครับผม
รุ่นนี้ไม่มีเค็ม
กลมกล่อม
เอ๊ชอบเต้นเหรอลูก
ชอบเต้นครับ
ชอบเต้น
ชอบเต้น
ผมอยากรู้เหมือนกันเพราะเขาบอกว่าท่าเต้นของเขาเนี่ยนะเขาเรียกท่าอะไรนะท่าอะไรนะ
เด้าฟ้าปลิ้นเด้าฟ้าปลิ้นคือความสนุกสนานแบบถล่มทลายครับผม
ถล่มทลายเลย
ปิ้นปิ้นก็คือพลิกนี่แหละครับ
ปลิ้น
ฟ้าพลิกแผ่นดินพลิกนะฮะสนุกมากอย่างเงี้ย
สนุกมาก
ใช่ครับ
เธอเด้าฟ้าปลิ้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วบางคนไม่เหลือให้ปลิ้นแล้วทำไงอ่ะ
เตรียมตัวนะ
แล้วหนูเคยเด้าฟ้าโบบ้างไหมลูก ฟ้ามันก็มีอะไรอย่างเงี้ยหลากหลาย
ฟ้ามันมีความรู้สึกเมฆหายไปไหนหมดว่ามันโบเชียว
มันเป็นโบโบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกเด้าฟ้าโปร่ง
เด้าโปร่ง
อ๋อเข้าใจว่าโบมาคือฟ้าโปร่งนั่นเองนะฮะ
เขามีเป็นเลเวลไหม
มันมีเป็นเกียร์ครับ
มีเป็นเกียร์
มีเกียร์เหมือนรถยนต์เลยแหละเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ใส่ไปเลยเกียร์ห้าก็มี
ค่อยๆไปดู
เออค่อยๆไป
พร้อมนะดนตรีมาแล้วไป
เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์สอง เกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเลย พอแล้วพอแล้ว
อะไรหรอ
ยังครับยังยัง
ได้เลย
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ร้องเพลงอย่าพึ่ง
เอาตัวนี้กลับบ้าน
เดี๋ยวสิเดี๋ยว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 ให้คล้องเดี๋ยวให้คล้องกลับไปก่อนกลับไปก่อนบ้าบอจะแย่งของเล่นกันแล้วเนี่ย
ถ้ามีเกียร์หกแล้วเดี๋ยวขึ้นมาอีก
อันนี้ผมอยากจะบอกว่าอันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับ
น้ำจิ้ม
มึงอะวิ่งมาพุ่งมาเลยอีหอมมึงเจอไปกโหลกล้าวเลย
บอกเลยชอบ ขอดูหน่อยที่พูดอ่ะเราไม่เข้าใจ ในฐานะที่ผมเป็นผู้ชายและชอบผู้ชายผมไม่สามารถมองอย่างอื่นได้เลย
มิกคุณก็มีเพลงแล้วคุณก็มีท่าเต้นเหมือนกันผมขอดูของคุณได้ไหมว่าคุณสามารถที่จะ
เอวลั่นปัดได้แค่ไหน
ลั่นปัดไหม
เอลลั่นปัด
ใช้
ตัวตัวแถวหน้าเต็มยังอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้เลย
อยากนอนดูเลย
อยากนอนดูดนตรีมา โอ้โห
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนี้มุกนี้เขาเล่นเขาเปลี่ยนแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมผมอยากรู้ว่าเวลามัน ไปแรงๆมากๆอ่ะมันไม่จุกเหรอ
ขยับอย่างนี้ใช่ไหม
เมื่อกี้นะพอเข้าท่อนฮุกอะผมเริ่มแล้วนะ
เริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหม
มันจะจุกหน่อยๆ
มันจะจุกก็ต้องขมิบตูดไว้ ขมิบไว้ขมิบตูดไว้แล้วมันจะช่วยได้เยอะมากเนี่ยพี่ก็ทำไปได้เรื่อยๆแบบนี้ มาลัยไฟเตอร์